ต่อไปเราจะพิสูจน์ด้วยอุปนัยทางคณิตศาสตร์ summation ของ i กำลังสอง i เท่ากับศูนย์ถึง n เท่ากับ n คูณด้วย n บวกหนึ่งคูณด้วย สอง n บวกหนึ่งหารด้วยหก ซึ่งเราจะแปลงจาก summation ของ i กำลังสอง i เท่ากับศูนย์ถึง n เท่ากับหนึ่งกำลังสองบวกสองกำลังสองบวกสามกำลังสองบวกไปเรื่อยๆจนถึงบวก n กำลังสองจะได้เท่ากับ n คูณด้วย n บวกหนึ่งคูณด้วย สอง n บวกหนึ่งหารด้วยหก ซึ่งในที่นี้เราจะพิสูจน์ว่า หนึ่งกำลังสองบวกสองกำลังสองบวกสามกำลังสองบวกไปเรื่อยๆจนถึงบวก n กำลังสองนั้นจะเท่ากับ n คูณด้วย n บวกหนึ่งคูณด้วย สอง n บวกหนึ่ง หารด้วยหก โดยที่ สำหรับจำนวนเต็ม n โดยที่ n นั้นมากกว่าหรือเท่ากับหนึ่ง ขั้นตอนในการพิสูจน์คือพิสูจน์ เราต้องให้ พี เอ็น แทนข้อความ หนึ่งกำลังสองบวกสองกำลังสองบวกสามกำลังสองบวกไปเรื่อยๆจนถึงบวก n กำลังสองเท่ากับ n คูณด้วย n บวกหนึ่ง คูณด้วย สอง n บวกหนึ่ง หารด้วยหก ซึ่งขั้นตอนในการพิสูจน์ แบบอุปนัยทางคณิตศาสตร์นั้นจะมีสองอยู่สองขั้นตอนก็คือขั้นที่หนึ่ง เราจะพิจารณา พี หนึ่ง ซึ่งจะได้ หนึ่งกำลังสองเท่ากับหนึ่งคูณด้วยหนึ่งบวกหนึ่งคูณด้วยสองคูณด้วยหนึ่งบวกหนึ่ง หารด้วยหก ซึ่งในที่นี้เราจะมองเห็นว่าตัวไหนที่มี n เราจะแทนเป็นหนึ่ง ก็จะได้หนึ่งเท่ากับหกส่วนหก หนึ่งก็เลยเท่ากับหนึ่ง แสดงว่า เมื่อเราพิจารณาในขั้นขั้นที่หนึ่งก็คือ พี หนึ่ง จะแสดงว่าหนึ่งเท่ากับหนึ่งนั้นเป็นจริง นั้นสรุปได้ว่า พี หนึ่ง ของเรานั้นเป็นจริง ค่ะสำหรับขั้นตอนที่สองในการพิสูจน์ด้วยอุปนัยทางคณิตศาสตร์ เราจะกำหนดให้ พี หนึ่ง น่ะเป็นจริงสำหรับจำนวนเต็ม k โดยที่ k นั้นต้องมากกว่าหรือเท่ากับหนึ่งนั่นก็คือหนึ่งกำลังสองบวกสองกำลังสองบวกสามกำลังสองบวกไปเรื่อยๆจนถึงบวก k กำลังสองเท่ากับ k คูณด้วย k บวกหนึ่งคูณด้วย สอง k บวกหนึ่งหารด้วยหกนั้นเป็นจริง ซึ่งในที่นี้เราจะพิสูจน์ว่า พี เค บวกหนึ่งนั้นเป็นจริง โดยกำหนดให้ หนึ่งกำลังสองบวกสองกำลังสองบวกสามกำลังสองบวกไปเรื่อยๆจนถึงบวก k บวกหนึ่งทั้งหมดนั้นกำลังสองเท่ากับ k บวกหนึ่งคูณด้วย k บวกหนึ่งบวกหนึ่งคูณด้วยสองคูณด้วย k บวกหนึ่งบวกหนึ่งหารด้วยหก ก็จะได้จะได้หนึ่งกำลังสองบวกสองกำลังสองบวกสามกำลังสองบวกไปเรื่อยๆจนถึงบวก k กำลังสอง บวกกับ k บวกหนึ่งกำลังสอง ซึ่งจะได้เท่ากับ k คูณด้วย k บวกหนึ่ง คูณด้วย สอง k บวกหนึ่ง หารด้วยหกคูณกับ k บวกหนึ่งทั้งหมดกำลังสอง จะได้เท่ากับ k คูณด้วย k บวกหนึ่ง คูณด้วย สอง k บวกหนึ่ง หารด้วยหก ซึ่งเรา k บวกหนึ่งกำลังสองนี้เราจะกระจายได้ก็คือ k กำลังกระจายกำลังสองสมบูรณ์ก็คือ k กำลังสองบวก สอง k บวกหนึ่ง จะได้เท่ากับ k คูณด้วย k บวกหนึ่ง คูณด้วย สอง k บวกหนึ่ง บวกด้วย หก k กำลังสองบวก สิบสอง k บวกหก หารด้วยหก ซึ่งจากดูจากสมการนี้นะคะจะได้ว่าเราจะทำส่วนให้มันเท่ากันเราจะเลยเอาหกไปคูณตัวนี้ จะได้ สมการนี้ออกมาหลังจากนั้นก็จะได้สองคูณด้วย k กำลังสามบวก k กำลังสองบวก สอง k กำลังสองบวก k บวกกับ หก k กำลังสองบวก สิบสอง k แล้วก็บวกหก หารด้วยหก ซึ่งจะได้ว่าจากสมการนี้จะได้ จากที่ได้สมการนี้มาก็คือนำ k คูณเข้า ทั้งสมการนี้ จะได้เท่ากับ สองกำลัง สอง k กำลังสามบวก เก้า k กำลังสองบวก สิบสาม k บวกหกหารด้วยหก ซึ่งจะได้เท่ากับสองคูณ k กำลังสามบวก เจ็ด k กำลังสองบวก หก k บวก สอง k กำลังสองบวก เจ็ด k แล้วก็บวกหกหารด้วยหก ค่ะสำหรับต่อไปก็จะได้เท่ากับ k บวกหนึ่งคูณด้วย สอง k กำลังสอง บวก เจ็ด เค บวก หก หารด้วย หก จะได้เท่ากับ k บวก หนึ่ง คูณด้วย k บวก สอง คูณด้วย สอง k บวก สาม หารด้วย หก อ่า ซึ่งจากสมการข้างบนข้างต้นนี้ เราสามารถแยกออกมาเป็นสมการนี้ได้ มองดูออกใช่ไหมคะ อ่า ต่อไป จะได้ k บวก หนึ่ง คูณกับ k บวก หนึ่ง บวก หนึ่ง คูณด้วย สอง คูณด้วย k บวก หนึ่ง แล้วก็บวก หนึ่ง หารด้วย หก อ่า เสร็จแล้วเราก็จะมองดู อ่า เราเห็นแล้วคำตอบมันก็คือ ที่ได้มันจะตรงกับ เนี่ย สิ่งที่เราต้องการแล้วก็คือ เราโดยให้เนี่ย k หนึ่งกำลังสองบวกสองกำลังสองบวกสามกำลังสองบวกไปเรื่อยจนถึง บวก k บวกหนึ่งทั้งหมดกำลังสอง เห็นปะคะมันจะได้รูปนี้เหมือนกัน อ่า เสร็จแล้ว แสดงว่าสิ้นสุดการพิสูจน์ใช่ไหมคะ อ่า ดังนั้นเราก็สรุปว่า k บวกหนึ่งค่ะ เป็นจริง จาก ขั้นตอนที่หนึ่งและขั้นตอนที่สองนั้น ตามหลักอุปนัยทางคณิตศาสตร์ เราจะสรุปว่า หนึ่งกำลังสองบวกสองกำลังสองบวกสามกำลังสองบวกไปเรื่อยจนถึงบวก n กำลังสองนั้นจะเท่ากับ n คูณด้วย n บวกหนึ่ง คูณด้วย สอง n บวกหนึ่ง หารด้วยหก สำหรับจำนวนเต็ม จำนวนเต็ม n n ที่มากกว่าหรือเท่ากับหนึ่ง ดังนั้น summation ของ i กำลังสอง i เท่ากับศูนย์ถึง n เท่ากับ n คูณด้วย n บวกหนึ่ง คูณด้วย สอง n บวกหนึ่ง หารด้วยหกนั้นเป็นจริงด้วย